วันนี้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางเยือนราชอาณาจักรกัมพูชาอย่างเป็นทางการซึ่งถือเป็นประเทศแรกในอาเซียนเพื่อแนะนำตัวโดยจะเดินทางถึงกรุงพนมเปญราชอาณาจักรกัมพูชาในเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีภารกิจแรกนายกรัฐมนตรีจะพบหารือทวิภาคีกับพลเอกฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักรกัมพูชาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระดับผู้นำในโอกาสที่นายกรัฐมนตรีของสองประเทศเข้ารับตำแหน่งใหม่ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันทั้งนี้นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการหารือทวิภาคีในครั้งนี้นายกรัฐมนตรีมุ่งเน้นส่งเสริมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนทั้งสองประเทศโดยไทยมุ่งเพิ่มปริมาณการค้าให้บรรลุเป้าหมาย หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และผลักดันการยกระดับจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาที่ยังคั่งค้างรวมถึงการพัฒนาการขนส่งสินค้าทางรางของทั้งสองประเทศการผลักดันการท่องเที่ยวและการเดินทางข้ามแดนเพื่อให้มีการใช้หนังสือผ่านแดนชั่วคราวสำหรับการเดินทางข้ามแดนทางบกเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่ไม่ได้อยู่อาศัยอยู่ในจังหวัดชายแดนและไม่มีหนังสือเดินทางให้สามารถขอเอกสารเพื่อใช้เดินทางข้ามแดนได้
ท่านนายกไปพร้อมกับเป้าหมายว่าจะเพิ่มปริมาณการค้าระหว่างสองประเทศจาก หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็อีกสองปีจากนี้ แปลว่าเราจะเพิ่มอัตราการค้าระหว่างสองประเทศ เพิ่มอีก ห้าพัน ล้านเหรียญ ห้าพัน ล้านเหรียญเป็นเงินไทยก็คือ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท การค้าสองประเทศจะเพิ่มขึ้นในสองปี หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้าน และไทยเราได้ดุลมาตลอด ธีมใหญ่ของประเทศไทยคือต้องเพิ่มรายได้ให้ประเทศถูกไหมครับ นี่เป็นหนึ่งในภารกิจที่ไปเสริมเป้าหมายใหญ่
สำหรับภารกิจที่สำคัญตลอดทั้งวันนี้นายกรัฐมนตรีจะวางพวงมาลาที่วิมานเอกราชและวางพวงมาลาสักการะแด่พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุพระบรมรัตนโกศจากนั้นเข้าเยี่ยมคารวะประธานรัฐสภากัมพูชาและประธานวุฒิสภากัมพูชาส่วนช่วงเย็นมีกำหนดการเข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนประธานองคมนตรีกัมพูชาและเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำอย่างเป็นทางการซึ่งสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนเป็นเจ้าภาพจัดเลี้ยงก่อนเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติกรุงพนมเปญในเวลา สิบเก้านาฬิกากลับประเทศไทยที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกในเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาวาสนาตระเกตรายงานจากราชอาณาจักรกัมพูชา